ยังลืมไม่ได้จะบอกเธอเลยไม่เคยรับได้จะผ่านเวลาไปนานเท่าไรยังจำภาพเธอ เธอยังจำได้ไหมที่เคยบอกฉันจะไม่ทิ้งกันไม่จากไปใจฉันต้องเดียวดายอยู่ในห้อง มันยังลืมไม่ได้จะบอกเธอเลยไม่เคยรับได้จะผ่านเวลาไปนานเท่าไรยังจำภาพเธอ เธอยังจำได้ไหมที่เคยบอกฉันจะไม่ทิ้งกันไม่จากไปใจฉันต้องเดียวดายอยู่ในห้อง
หลากหลายหลากหลายมากนะ
นั่น ก็เป็นตัวอย่าง เยอะหลายแนว
หลากหลาย
ก็เป็นตัวอย่างคร่าวๆของการแบบเรียบเรียงใหม่
ก็คือจริงๆมันจะทำแบบไหนก็ได้นะ
ใช่ครับ
แต่เพียงแค่พอทำเสร็จแล้วผมว่ามันควรที่จะเอามาเล่นให้มันกลมกล่อมนิดนึง
ครับ
คือไม่ได้หมายถึงว่าในเพลงเดียวแล้วจะเป็น3อย่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือ
อันนี้คือตัวอย่าง
ว่าเป็น bossa nova ก็ได้เป็น soul ก็ได้หรือจะทำมาเป็น
ร็อก
rock
rock อันเตอร์หน่อยก็ได้ก็มันได้หมดแหละฮะ
อะไรก็ได้ครับนี่คือตัวอย่างคร่าวๆก็ไปเติมลูกเล่นแล้วก็ลายมือของตัวเองลงไป
แต่ก็ให้มันกลมกล่อมหน่อย ใช่ใช่
ให้มันมีความเฉพาะตัว
ใช่
นั่นแหละครับคุณจะถูกเลือกนะฮะ10 คนครับจะได้ทำกิจกรรมกับพี่หมูนะฮะแล้วก็มี1คน1ทีมก็ได้1ทีมที่จะได้กีตาร์พร้อมลายเซ็นของพี่หมูไปครองนะครับก็ส่งกันเข้ามาเยอะๆครับย้ำกันอีกทีส่งมาที่
โอ้
facebook.com นะครับ /gmmmusic ครับผม